หลังจากที่ฮามาสได้เรียกร้องในหลายครั้งให้อิสราเอลได้หยุดถล่มกาซาเพื่อส่งตัวประกันชาวต่างชาติที่บุกรุกดินแดนปาเลสไตน์เช่นแรงงานที่ถูกจ้างไปทำการเกษตรในพื้นที่ที่ไม่ใช่ดินแดนอิสราเอลแต่อิสราเอลประกาศแข็งกร้าวมาตลอดว่าจะไม่ยอมและจะกวาดล้างชาวปาเลสไตน์ให้เกลี้ยงแม้จะไม่เจอฮามาสเลยก็ตามแต่ด้วยความที่อิสราเอลแพ้ยับในทุกสมรภูมิกำลังจะเจอภาวะล่มสลายดุจถูกรุมประชาทัณฑ์จากชาวโลกเมื่อกาตาร์อาสาเข้ามาเป็นตัวกลางจึงใช้จังหวะนี้ยินยอมที่จะหยุดถล่มโดยอ้างหล่อๆว่าทำสิ่งนี้เพื่อมนุษยธรรมและ และประเด็นการยอมหยุดยิงถล่มกาซาห้าวันนี้มีที่มาและความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนที่ได้ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ทรมานของชาวกาซามาตั้งแต่เกิดวิกฤตแรกๆเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาสีจิ้นผิงได้มีการเรียกร้องให้ปล่อยตัวพลเรือนที่ถูกคุมขังและขอให้หยุดยิงทันทีกล่าวปราศัยในการชุมนุมสุดยอดผู้นำของกลุ่มบริกทางออนไลน์ควรหยุดยิงหยุดความรุนแรงและการโจมตีเป้าหมายพลเรือนและควรปล่อยตัวพลเรือนที่ถูกคุมขังเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียและความทุกข์ทรมานสีจิ้นผิงเรียกร้องให้มีการประชุมสันติภาพระหว่างประเทศและได้กล่าวว่าไม่มีสันติภาพและความมั่นคงที่ยั่งยืนในตะวันออกกลางได้หากปราศจากการแก้ปัญหาปาเลสไตน์อย่างยุติธรรมสีจิ้นผิงได้กล่าวเสริมในการประชุมดังกล่าวว่าให้มุ่งไปสู่การแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับคำถามปาเลสไตน์ที่ครอบคลุมความยุติธรรมและความยั่งยืน
巴以局势发展到今天，根本原因是巴勒斯坦人民的建国权。冲突循环往复的根本出路是落实两国方案，恢复巴勒斯坦民族合法权利，中东就没有持久的和平稳定。中方呼吁召开更具权威性的国际和会，凝聚国际促和共识，巴勒斯坦问题早日得到全面、公正、持久解决。
รัฐมนตรีต่างประเทศตัวแทนของกลุ่มประเทศอาหรับต่างชื่นชมในจุดยืนความยุติธรรมของจีนต่อคำถามปาเลสไตน์และคาดหวังว่าจีนจะมีบทบาทขึ้นในการยุติความขัดแย้งระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลสีจิ้นผิงได้ขยายความไปถึงการตอบคำถามปาเลสไตน์นั่นคือการต้องยุติการรุกรานแผ่นดินปาเลสไตน์โดยอิสราเอลและประกาศให้กาซาเป็นรัฐของชาวปาเลสไตน์ขณะนี้ชาวโลกจับตาว่าภายใน ห้า วัน อิสราเอลจะทำตามข้อตกลงทั้ง หก ข้อหรือไม่ และหลังจากพักรบให้อิสราเอลได้พักหายใจ หลังพบแต่ความพ่ายแพ้จะมีเรี่ยวแรงเพียงพอมาก่ออาชญากรรมต่อพลเรือนปาเลสไตน์ต่ออีกหรือเปล่า และเตรียมความพร้อมในการรับจรวดนับแสนลูกของฝ่ายต่อต้านอิสราเอลหรือไม่ เราต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องว่าการพักรบ ห้า วันคือจุดเริ่มต้นของสันติภาพหรือจุดจบของอิสราเอลติดตามความจริงทุกวันได้ที่ WaytNews ครับ